เราภูมิใจเป็นอย่างมากที่เมืองเราทั้งสอง ผูกไมตรีเป็นอันดีมายาวนานนับร้อยปี
เราปกครองเด็กๆพวกนี้ไม่ทะเลาะวิวาทกัน
เราก็อยากให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป
เราเสียดายนะ ที่พระโอรสของเรากับพี่ดาของท่าน ไม่ได้เป็นคู่ครองกัน
เรากับเจ้าบ่าวพระพานนาคราชเป็นเพื่อนรักกันมานาน เคยตกปากรับคำกันไว้ว่า ถ้ามีลูกชายหรือลูกหญิง จะต้องมาสู่ขอเป็นคู่ครองกัน
นาคสุริยะ เป็นนาคที่เกเร ร่างกายกำยำที่จริงน่าจะเป็นผู้นำได้
เขายังเยาว์วัยอยู่ ถ้าหากผ่านการมีคู่ครองแล้ว ก็คงเลิกเกเรได้แล้ว
ท่านแม่ทัพ ฝากพระธิดาอุทุมพรด้วย
พระเจ้าค่ะ
เขาว่าไปทางด้านนู้นก่อนดีกว่า
เชิญท่าน
เจ้าทหารสองคน เจ้าไปหาแม่ทัพของเจ้า ส่วนที่เหลือ ไปหาอาหาร
เรามาเที่ยวบนเมืองมนุษย์กันนานแล้วนะ
เพคะ
วันนี้เรากลับวังของเราดีกว่า
เพคะ
ท่านแม่ทัพนาคสุขหัตถี รอพวกเราอยู่ด้านบน รีบไปกันเถอะ เอง ตรงนู้น ส่วนเอง ฝั่งนู้น ลองดีข้าเหรอ
ข้าปกครองเมืองกระแสบนมา นับพันพันปี อยู่เย็นเป็นสุข บัดนี้ การหาอาหาร ก็ได้กระทบกระทั่งกับเมืองกระแสล่าง ข้าจะขึ้นไปปรึกษาท่านท้าวศรีสุวรรณ พวกเจ้าเห็นไงหรือ
ข้าพเจ้าเห็นดีด้วย พระเจ้าค่ะ
ถ้าปล่อยไปเยี่ยงนี้ ต้องเกิดศึกสงครามระหว่างนาคแน่นอน พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เราปกครองเมืองกระแสร่างยังมีความสุข แต่ก็เกิดเหตุการณ์ในการหาอาหารกับเมืองกระแสบน เราจึงจำเป็นต้องขึ้นไปเบื้องบนเพื่อไปปรึกษากับพระเจ้าสุทโธนาค เรื่องการออกหาอาหาร
ข้าพเจ้าเห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะ เรื่องราวจะได้ไม่ลุกลามใหญ่โตพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าก็เห็นด้วยกับท่านแม่ทัพสุขาถีพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าข้าทาสบริวารเห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อท่านทั้งสองเห็นดีด้วย ข้าก็จะขึ้นไปสู่เบื้องบน
เราไม่สบายใจเลย ที่เกิดการยิ่ง
เราก็มิสบายพระทัยเช่นกัน ถ้าเกิดเหตุการณ์เยี่ยงนี้ทุกเพลา
เราว่าเราทั้งสอง แบ่งเพลาหาอาหาร
ถ้าเช่นนั้น ในการเนี้ยเราต้องมีพยาน
ข้าขอปรึกษาเหล่าหมาตรงข้าก่อน
เราก็เห็นดีด้วยนะ แต่การเป็นพยานทั้งนี้ น่าจะเป็นพญาอนันตราช เป็นเจ้าแห่งใต้สมุทรเป็นผู้ตัดสินความนะ
เราก็เห็นดีด้วย ความเป็นเพื่อนจะได้ไม่ขาดจากกัน
พระราชธิดาดูทางนู้นสิเพคะ
ไหน
ทางนู้นนะสวยมากเลยนะเพคะ
สวยจริงๆด้วย
หนองกระแสนี้สวยมากๆเลยนะคะพระธิดา
ใช่
ไปกันเถอะนางนาคีศรีเรวดี
หม่อมฉันไปก่อนนะคะพระธิดา
ข้าว่าบนเมืองมนุษย์มีสิ่งสวยงามมากมาย ท่านว่าไหมพระธิดาอุทุมพร
ท่านพระโอรสคงขึ้นมาที่นี่บ่อยสินะ
ก็ไม่บ่อยนักหรอก แค่ช่วงงานเทศกาลของเมืองมนุษย์เท่านั้น
สาวเมืองมนุษย์คงสวยมากสินะ
สวยสู้สาวเมืองบาดาลไม่ได้หรอก
หน้ากระแสบนชอบกล่าววาจาอ่อนหวานเพียงนี้หรือ
เราจะอ่อนหวานเฉพาะพระธิดาเมืองกระแสล่างเท่านั้น
เห็นแล้วทรงคิดประการใดพระเจ้าค่ะ
ถามได้นาคหน้าจิ้งเหลน ข้าเห็นด้วยพระเจ้าค่ะ พระโอรส
นาคเมขลาชไม่ใช่หน้า